จ่ายมาติดครับแล้วสาดบอลมาแบบนี้ครับกำกับด้วยเวลาครับแชมเปี้ยนในวันนี้ครับทีมชนะเลิศนั่นก็คือ
บุรีรัมย์สู้สู้เย้
การแข่งขันในรอบชิงนี้นะฮะจะแข่งขันแบบ best of three หรือว่าแข่งแบบ2ใน3ชนะได้2เกมก่อนครับพวกเขาจะคว้าเงินรางวัล1ล้านบาทกลับบ้านฮะ
วัฒนศัพท์เจริญศรีไหลทะลุช่องสิทธิโชคพาโสล็อกเข้าในใจเข้ากลางใบลำยิงโก
โอ้
ตักลูกนี้มงชงมาแล้วยิงสุรนันท์เอาเข้าไปเลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ตีเสมอเป็น1-1ครับ
โอ้ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับ
โอ้เดียวโก้ตักลูกนี้สุพนัทเหมือนตาไม่ล้ำหน้ายิงเอาเข้าครับโอ้โหบุรีรัมย์ขึ้นนำ 2-1 ครับ
เอ้า โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับ สุดยอดเลยครับด้านของเคซุสครับ นี่ครับจบเกมครับบุรีรัมย์ครับเอาชนะทางด้านของชลบุรี FC ไปก่อนนะเป็นคู่แรกครับ
อนุพงศ์พลตาให้มาวัฒนศัพท์เจริญศรี
โอ้ย
ไหลลูกนี้ชิโร่เอาเวนเปิดมาได้มงเอาเข้าครับโอ้โหชลบุรีขึ้นนำ
เอ้า โอ้โห
1-0 ครับ
นี่ครับชลบุรีครับ
ออสฟอร์โดเปิดมาศิวรุษเปิดลูกนี้แล้วยิงเอาเข้าเหมือนกันครับโอ้โหได้คืนทันควันครับบุรีรัมย์โยกมาแล้วตักลูกนี้โดนมงเอาบอลโอ้โหเกือบไปครับกระโดดเตะเคลียร์มา
เอ้า โอ้โห
พนุพงษ์ให้มาชิโร่ไม่รับยิงเอาเข้าไปเลยครับโอ้โหชลบุรีได้ครับชิโร่วางยาวไม่ล้ำหน้าครับนภัสธรรมอุดมสุภกรหลุดเดียวมาเดียวเดียว
เอ้า โอ้โห โอ้โห เรายกตรงนี้โอ้โห
เปิดเข้ากลางแล้วจิ้มเข้าไปครับโอ้โหปิดเกมครับ
นี่แหละครับฝังจนได้ครับ เปิดลูกเตะมุมขึ้นมาลูกนี้โค้งไปเรียบร้อยครับแล้วสุภชัยใจเด็ดมีจังหวะรอยิงแล้วเรียบร้อยครับ 2-0 ครับโอ้โหนี่ฮะ ฟิโก้ครับอย่างที่บอกครับเขาคือมือหนึ่งของทีมครับแล้วจะดูแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ลูกนี้ครับไหลมาให้เดียวก็ยิงลูกนี้เรียบร้อย
Try to be honest, I'm not good at letting down my guard, but I really It. Before you, I was running in the dark. When you said this was goodbye, that's when I realized I can't live without, I can't live without you. Try to be honest, I can't live without, I can't live without you. I can't live without, I can't live without you. Try to be honest, I can't live without, I can't live without you. I can't live without, I can't live without you.
สุนัขเหมือนตาหาช่องแล้วสลุดไปมาแล้วก็รถหลุดมือตาโอ้โห2-0
ลิสกี้จ่ายมาแบบนี้แล้วโอ้โหอ้าวแล้วบอลมันฉลับยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับคุณขันยิงเข้าไปวันนี้บุรีรัมย์สุดยอดครับโอ้ยดูครับนี่เขาให้คุณนะเนี่ย
Try to be honest.